ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Craze BYD Song Plus เจเนอเรชันใหม่ปี 2026 ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในฐานะ SUV compact แฟบที่ได้รับการยกเครื่องครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของตระกูลเซด้วยดีไซน์ของเฟส 3.0 ที่งดงามราวกับงานศิลปะแห่งท้องทะเลระบบ DM 5.0 Super Hybrid Generation ล่าสุดที่ให้กำลังรวมทะลุ 395 แรงม้าในรุ่นท็อประยะทางไฟฟ้าล้วน สูงสุด 205 กิโลเมตรตาม KTC และภายในที่หรูหราระดับ Mercedes-Benz 6 ด้วยหน้าจอหมุนได้ 15 6 นิ้วแบบ Floating Galaxy และเบาะนวด Zero Gravity เพื่อยกให้ Song Plus 2026 กลายเป็นราชันแห่ง SUV ขนาดกลางที่พร้อมถล่มคาเวและสีและทุสันแบบไม่เหลือชิ้นดีลองมาดูกันแบบละเอียดว่ามีอะไรใหม่อะไรอยู่ใต้ฝากระโปรง และทำไมรุ่นนี้ถึงเหนือกว่าทุกคู่แข่งอย่างสิ้นเชิงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดคือการใช้แพลตฟอร์ม Platform 3 สู่ Nevo Generation ล่าสุดที่พัฒนาขึ้นใหม่ทั้งหมดทำให้ตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อย ยาว 4,780 มิลลิเมตร กว้าง 1,890 มิลลิเมตร สูง 1,680 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,765 มิลลิเมตร ใหญ่กว่าคาวีและแล้ว4แต่ยังคงความคล่องตัวในเมืองด้วยรัศมีวงเลี้ยวแค่55 เมตร โครงสร้างตัวถังใช้เซลทิวานีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดแบตเตอรี่ Gradient 2 วางพื้นแบบ flat floor ทำให้พื้นที่ภายในกว้างขวางระดับ D segment และพื้นที่ท้ายรถเริ่มต้น 520 ลิตร ขยายได้ถึง 1,500 ลิตร เมื่อพับเบาะแถว 2 ใต้ฝากระโปรงเป็นระบบ DM 5.0 Super Hybrid Generation ใหม่ล่าสุดรุ่นเริ่มต้นใช้เครื่องยนต์เทอร์โบ 1.5 ลิตร 110 กิโลวัตต์ มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว 160 กิโลวัตต์ รวม 270 แรงม้าแบตเตอรี่ 18 3 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ 115 กิโลเมตร อัตราสิ้นเปลืองไฮบริด 1.1 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร รุ่นท็อป ERP ขับ 4 ใช้เครื่องเดียวกัน แต่เพิ่มมอเตอร์หลัง 200 กิโลวัตต์ รวมกำลังระบบ 395 แรงม้าแรงบิดรวมมหาศาล 680 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ 26 6 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ 205 กิโลเมตรตาม KTC อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในรุ่นท็อปแค่ 5.6 วินาที เร็วเหนือชั้นกว่ารถสปอร์ตหลายคัน และยังมีระบบกันสะเทือนยูมินซี่อัจฉริยะที่ปรับความหนืดแบบเรียลไทม์ได้ 1,000 ระดับต่อวินาทีทำให้ทั้งนุ่มนวลบนทางเรียบและมั่นใจในโค้งหรือทางทุรกันดารดีไซน์ภายนอกได้รับการยกยอดให้เป็นหุ่นเฟส 3.0 futuristic อย่างเต็มตัวกระจังหน้าแบบไขอบราคือเฟสขนาดใหญ่ไฟหน้าแอนแบบทะลุผ่านเต็มความกว้างพร้อมเซกเวนเทอร์ถึงแรหมอกันชนหน้า XF ดูดันล้ออลอยขนาดสูงสุด 20 นิ้วดีไซน์ใหม่แบบแบรเวทหลังคาพัมฮาบุตกวาสรูปขนาดใหญ่พิเศษ มือจับประตูแบบฟลัตไฟท้ายแรกทะลุผ่านเต็มความกว้างพร้อม Dynamic แรดวอลและสีตัวถังใหม่หลายเฉดที่เล่นแสงสะท้อนวิบวับราวกับเกล็ดมังกรทะเล ตัวรถดูหรูหราและล้ำสมัยยิ่งกว่ารุ่นเดิมถึง 200%ภายในห้องโดยสารคือจุดที่ Song Plus 2026 ถล่มทุกคู่แข่งอย่างราบคาบด้วยแผงหน้าปัดแบบ Floating Galaxy หน้าจอกลางขนาด 15.6 นิ้วหมุนได้ 90 องศาหน้าจอคนขับ 12.3 นิ้ว ระบบ 200 รุ่นล่าสุดรองรับแวรีแซพอเขาเพอาดูฮอเต็มจอหุเดและระบบสั่งการด้วยเสียงที่ฉลาดยิ่งขึ้นเบาะนั่งหุ้มหนังแนบพร้อมเพราะระบบนวด Zero Gravity และระบายอากาศทั้งแถวหน้าระบบเสียงแดนิสที่ 18 ลำโพงระบบฟอกอากาศ KF 2 5 พร้อมกลิ่นหอมอัตโนมัติไฟ ambient 128 สีและกล้อง 540 องศาความละเอียดสูงพิเศษรวมถึงระบบก็แก๊สเฮดสระดับL2+ ที่ครอบคลุมทุกฟังก์ชันความปลอดภัยแบบที่รถยุโรปราคา 3 เท่ายังต้องยอมแพ้Song Plus 2026 จะเริ่มวางขายในจีนช่วงไตรมาสแรกปีหน้าตามด้วยภูมิภาคอื่นรวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ราคาคาดการณ์ในจีนเริ่มต้นราว 149,800 หยวน หรือประมาณ 720,000 บาท ในตลาดอื่นรุ่น FWD เริ่มต้นรุ่นไฮท็อปพรีเมียมราว 950,000 ถึง 1 ล้านบาท คุ้มยิ่งกว่าคุ้มเมื่อเทียบกับสเปคที่ให้มาแบบไม่กักในตลาด Song Plus เผชิญหน้ากับเข้าปีแล้วสีปีศาจและสคอตีโดยตรงแต่เหนือกว่าด้วยพลังเฟที่แรงและประหยัดกว่าระยะไฟฟ้าล้วนที่ใช้งานจริงได้ ภายในที่หรูหรากว่าและราคาที่ถูกกว่ามากในสเปคใกล้เคียงกันถ้าคุณกำลังมองหาโจที่ครบที่สุดในทุกด้าน ทั้งแรงทั้งประหยัดทั้งหรูทั้งล้ำและวิ่งไฟฟ้าได้ไกลจริง Song Plus 2026 คือคำตอบสุดท้ายที่คุณไม่ต้องรออีกต่อไป คันนี้ไม่ใช่แค่รถใหม่ แต่คือการยกระดับมาตรฐานใหม่ของวงการ SUV ทั่วโลกเลยคาดบา